ผมของคนเราเกิดจากการปฏิสัมพันธ์กันของสองเซลล์ คือเซลล์ต้นกำเนิดรากผมที่ชื่อว่า dermal papilla และเซลล์ผิวหนัง keratinocyte สีเขียวที่เราเห็นคือเซลล์ผิวหนังกำพร้า keratinocyte ทำหน้าที่ผลิตเคราติน ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของเส้นผม สีแดงคือเซลล์ต้นกำเนิดรากผม dermal papilla เมื่อทั้งสองเซลล์ปฏิสัมพันธ์กัน จึงเกิดเป็นรูปร่างของเส้นผมขึ้น การงอกของเส้นผม ความแข็งแรง ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพการสื่อสารกันระหว่างสองเซลล์นี้ dermal papilla จะอยู่ที่บริเวณโคนผม มีลักษณะเป็นวุ้นใส ๆ ทำหน้าที่หลั่งสาร growth factor และไซโตไคน์ต่างๆ ให้เซลล์เจริญเติบโต และแบ่งตัวเพิ่มจำนวน งอกยาวเป็นเส้นผม ให้ผมคงความสมบูรณ์แข็งแรง เมื่อไหร่ที่เซลล์นี้ตายหรือเลิกทำงาน เส้นผมจะเปราะบาง หลุดร่วง นวัตกรรม StemAktiv เลียนแบบกลไกการทำงานของสเต็มเซลล์ โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติ เพื่อกระตุ้นสเต็มเซลล์เส้นผมและสเต็มเซลล์ผิวหนัง ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมมีอายุ สามถึงเจ็ด ปีก่อนจะร่วงหล่น เพิ่มโอกาสให้ผมอยู่กับเราได้นานที่สุด และกระตุ้นการงอกใหม่ด้วยนวัตกรรม StemAktiv สารสกัดจากธรรมชาติ จากงานวิจัยกว่า สิบห้า ปี คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย